สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องภูบ่าวเหยาอีกแล้วเด้อครับเด้อ พอดีมื้อนี้เข้ามาบ้านครับผม อยู่เฮือนพ่อ มาเฝ้าพ่อ มื้ออื่นพาเพิ่นไปโรงพยาบาลครับผม หมอนัดพอดี นัดไปฟังผลตรวจ พอดีจับไก่มามื้อนี้ ไก่นามา ไก่อยู่นา ไก่บ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าก็มันอยู่นาซื่อ เลยเอิ้นไก่นา มา เรามาแกงไก่ใส่หยวกมื้อนี้ มาเบิ่งนะครับเด้อพ่อครัว นี่ครับพ่อครัว สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม นี่ พ่อครัวหัวกะทิ <laughs> นี่ครับ ไก่ ไก่สดๆ
แล้ว
แกงใส่หยวกครับ ไก่ใส่หยวก เอาเสื้อแม่ เสื้อหม้อเนี่ย โอ้ พ่อครัวพี่ทางอันนี้ ไปไป เฮ้ย เอามือจก
ยัง
นะครับ เนี่ยก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว
โอ้ย สวัสดีเป็นนี่ผู้ปิดตา สวัสดีค่ะ น้องมะปราง น้องมะปรางทำอะไรลูก
ก็มาเดินเล่น
นะ ไปช่วยพี่ลีโอทำกับข้าวไป เร็ว เอาไปสิ
มาถ่ายคลิป
ครับผม
ไหนดูหน่อย
ดูอะไรลูก ดูอะไร มาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าเป็นตาสิเป็นตาแซ่บบ่ มันเป็นตาแซ่บอยู่ แกงไก่ใส่หยวก สูตรไข่มุกได้นี่ครับ สูตรไข่มุก สูตรไข่มุกดาหาร น้ำฮ้อนนะโอ้ น้ำฮ้อนเลยฮะ เอามือจุ่มเบิ่งดูฮะ
ไปมือ
สวัสดีครับ ผู้จันนี่นะครับ
เอ้า เอ้ย เป็นตะเหลือเนาะบัดนี้
สวัสดีครับ ผู้จันนี่นะครับ สวัสดีครับผู้เด้อครับ
เอา ปลาร้าใส่ โอ้ นี่ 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 เรียกเธอนี่ นี่ เอาอันเด้อ เอาแต่อันมัน หืม เออ เอาแต่ตอนมา เอาจุ่มลงเลย เออ
สวัสดีครับ ผู้จันนี่ด้วยครับ พี่ออยังไม่ได้สวัสดี
เอาไก่เสร็จก็ได้ ไก่เสร็จก่อนก็ได้ เอาหาเจอ เอาเรียกอะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำไก่ป่อนะครับ
เป็นตาแซ่บบ่เนาะ มันก็กินได้อยู่นี่เฮ็ดล่ะ เออ กินได้อยู่ กินได้อยู่เนาะ เอาลองเบิ่ง เอาผงชูรสเด้อก่อนเด้อ หันผงชูรสหาอยู่กันเลยนี่ โอ้ ดีดี นี่ครับ ผงนัว ผงนัว เสื้อหลาย เสื้อหลายก็นัวหลาย เสื้อน้อยก็บ่นัวเลย คำขาดตัวนี้ละ อยู่บ่ได้คน เฮ็ดกับข้าวต้องเสิร์ฟครับผม อำบ่เสิร์ฟแล้วกินบ่ได้ดอก
แซ่บโพด
ไบร์ท สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวยจังเลย ไบร์ทเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ฮะ เอ้า สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวนี้ เอ้า โอ้ เจอมึงดู จก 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 เอา นี่สิแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอา เอา ใส่อีก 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 ใส่อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย อ๋อ
เออ เอาพูดเลยเป็นคนบอก
เออ บ้า ตัวผู้เจ้าเป็นคนเฮ็ดคักๆ
โอ้ เขาเจ้าเป็นคนบอกเนาะ
นั่น
ผู้บอกย้อนหาตัวของตัวเองเด้อ
เป็นจะถ่าย
ไม่ได้ลูก
อีอ้วน
ใครอ้วน ตัวเองอะอ้วน
ดึงมาดึง
ดู ดู มาโชว์พุงให้เขาดูอีก หัน หัน อุ้ย คนห้าแต่นี่ โอ้ เธอ ใกล้เธอ นี่เบิ่งใกล้ๆเลย พ่อครัว
ไก่ควบ
ครับแซ่บแล้วพวกเฮ็ดครับ คำเค็มแล้วดีกว่าผู้เฮ็ด เอาครับ แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ มันสุกเลยจังถ่ายให้เบิ่งมื้อ นี่นะครับ ได้แล้ว ได้สุกแล้วครับผม สุกแล้ว เอาอันนั้นคือบัดนี้ ผักคือ หยวกซะก่อน แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาโลดครับ หุ่นพ่อครัวนี่ หุ่นพ่อครัวนี่บ่งบอกเลยว่า อร่อย เออ เสิร์ฟเลย อย่าเทเสิร์ฟเลย กำเลย อร่อย แกงไก่บ้าน เออ หยวก ฮะ เขี่ยหม้อเป็นหยวก คน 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 โอ้ย กลิ่นนี่สุดยอดเลย หอมหุยๆ
กลิ่นมันสาบหมู่บ้าน
ครับ อยู่บ้านเฮาได้กินก็จะเฮ็ดกิน ตามภาษา กับข้าวบ่ค่อยได้ซื้อดอกครับ ไก่ก็ไก่นำนา ไก่เลี้ยงไว้ เอาน้อยแม่ โอ้ คุก คุก เอามาปางมาหลบใครคะ เอ้า สวัสดีครับ บาย โอ้ หวัดดีงามขนาดบัดนี้
ต้องหวัดดียังไง
เอ๊ะ นั่นไง
หวัดดียังไง หวัดดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้บ่าวยออีกแล้วเด้อครับ
แม่นเหรอ บ่ไปหาหนอปาง
พบกับอีกแล้วเด้อครับ
ได้เลยนี่โอ้ ยัง
ยัง
มาเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูนะ เดี๋ยวพี่เปิดรูปดูให้
โอ้ย หอมจริงๆ หอมอีหลีเลยครับ แซ่บขนาด มาเลยครับเด้อ ข้าวแลงนำกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวพาพ่อไปโรงพยาบาลเด้อ จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อ แต่เช้า ไปแต่ 6 โมงเช้านะครับ ไปฟังผลตรวจ อันนี้นอนนะ ก็เลยบ่อยากไปถ่ายเพิ่น รบกวนเพิ่นครับ เอาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีครับ อ้าว ลีโอ สวัสดีครับหน่อยครับผม